ต้องขอขอบคุณรัฐบาลนะครับที่ช่วยสนับสนุนเงิน 2,000 เพื่อมา ให้นักเรียนสมัครเน็ตเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้าน
เงินส่วนนี้ก็จะนำไปใช้จ่ายอย่างประหยัดอย่างคุ้มค่ามากที่สุด
ขอบคุณรัฐบาลครับที่ช่วยแบ่งเบาค่าไฟแล้วก็ค่าเน็ตครับ รู้สึกขอบคุณมากๆครับ
ขอบพระคุณโรงเรียนบ้านพินโทนะครับที่ประสาน เรื่องรายละเอียดเกี่ยวกับการเงินโครงการนี้นะครับ ให้ ลูกหลานได้ นำมาใช้จ่ายในชีวิตประจำวันขอบคุณรัฐบาลนะครับ ที่ให้มีโครงการดีๆ แบบนี้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งโครงการที่ดีที่ช่วยเหลือให้ ครอบครัวของนักเรียนนักศึกษาได้มีค่าใช้จ่ายในครอบครัวนะครับ เพื่อ
เป็นโครงการที่ดีครับช่วยเด็กน้อยที่ ในช่วงโควิดนี่ครับพ่อแม่ก็บ่มีรายได้ก็เพราะรัฐบาลก็พอได้ช่วย
ค่ะก็ดีใจค่ะ เพราะว่าจะได้แบ่งเบาภาระผู้ปกครองด้วยอะค่ะในระดับหนึ่งอะค่ะ ก็ขอบคุณมากๆค่ะ
สวัสดีครับ ในฐานะครู ผมขอขอบคุณ คณะรัฐบาล กระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน ตลอดจนสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดอุบลราชธานี และสำนักงานคณะกรรมการประสานและส่งเสริมการศึกษาเอกชนจังหวัดอุบลราชธานีครับ ที่ท่านได้ให้การสนับสนุน ช่วยเหลือดูแลนักเรียนโรงเรียนเอกชนในจังหวัดอุบลราชธานี ตามโครงการช่วยเหลือและบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายด้านการศึกษาในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาด ของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ซึ่ง โครงการนี้ ทำให้คุณครูได้เห็นรอยยิ้มของนักเรียนและผู้ปกครอง รอยยิ้มแห่งความสุขของนักเรียน คือความสุขของครู แน่นอนว่าความสุขของลูกศิษย์ เป็นหนึ่งในความปรารถนาของครูที่ต้องการให้เกิด ซึ่งโครงการนี้ก็ทำให้นักเรียนและผู้ปกครองได้มีรอยยิ้มแห่งความสุขและความหวังในช่วงสถานการณ์โควิด -19 ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมร้อยตำรวจตรีวีรวัฒน์พินโท ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านพินโทอำเภอม่วง30สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดอุบลราชธานี ประธานคณะกรรมการประสานและส่งเสริมการศึกษาเอกชนจังหวัดอุบลราชธานี ในนามของผู้บริหาร คณะครู บุคลากร นักเรียนรวมถึงผู้ปกครอง นักเรียน โรงเรียนเอกชนจังหวัดอุบลราชธานี ใครขอขอบพระคุณ คณะรัฐบาล กระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานส่งเสริมการศึกษาเอกชน สมาคมประสานและส่งเสริมการศึกษาเอกชน และสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดอุบลราชธานี ที่ทุกภาคส่วนที่กล่าวถึง ได้ทำให้นักเรียนนักศึกษา และผู้ปกครองนักเรียนในสถานศึกษาเอกชนจังหวัดอุบลราชธานี ได้รับการดูแลช่วยเหลือในโครงการบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายด้านการศึกษา จากรัฐบาลให้กับนักเรียนรายละ 2,000 บาท เนื่องจากว่าสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนา 2019 ส่งผลกระทบต่อวิถีชีวิตของคนทั้งโลก ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจ ต่อสังคม ต่อการเมือง ต่อการศึกษา พ่อแม่ตกงาน ขาดรายได้ เจ็บป่วย เสียชีวิต นักเรียน ขาดพ่อ ขาดแม่ ขาดคนดูแล ขาดคนสนับสนุน นั่นคือวิกฤต นั่นคือผลกระทบที่มีผลต่อวิถีชีวิตของเด็กเยาวชนและคนในสังคม วันนี้โครงการบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายด้านการศึกษาของรัฐบาล ที่เผื่อแผ่มาถึงเด็กและเยาวชนในสถานศึกษาเอกชน เป็นเรื่องที่นิยามความหมายของคำว่าบำบัดทุกข์บำรุงสุข นิยามความหมายของคำว่าความเท่าเทียมกัน ค่อนข้างจะสมบูรณ์และเป็นรูปธรรมสัมผัสได้ แม้จำนวนเงิน 2,000 บาทต่อคนต่อราย ไม่มาก แต่มีคุณค่าในความรู้สึกของเด็กเยาวชนคนไทย และการศึกษาเอกชน ว่าเราได้สัมผัสถึงคำว่าความเท่าเทียม ได้สัมผัสถึงคำว่าคุณค่าของคนนั้นคงปฏิเสธไม่ได้ว่าเงินคือปัจจัยที่จะทำให้เรา ก้าวเดินต่อไปได้ในวิถีชีวิตใหม่ เพียงแต่ต้องอยู่บนฐานของความพอเหมาะพอควรพอเพียง โรงเรียนเอกชนของเรา มีภารกิจมีความมุ่งมั่นในการที่จะเป็นส่วนหนึ่งของการ ส่งเสริมการศึกษาให้กับเด็กและเยาวชน วันนี้ เรา ได้เห็น รอยยิ้มจากผู้ปกครอง รอยยิ้มจากเด็กรอยยิ้มจากคุณครู ที่ มองเห็นหรือว่าสัมผัสได้กับความสุขเล็กๆที่เขาได้รับในห้วงของวิกฤต ผมในนามของตัวแทนผู้บริหารและครู โรงเรียนเอกชนจังหวัดอุบลราชธานี ต้องขอขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่ง สำหรับ การเยียวยาสำหรับการ ให้ความ เท่าเทียมเกิดขึ้นในสถานศึกษาเอกชน และคาดหวังถึง ความเท่าเทียมด้านอื่นๆสำหรับบุตรหลานสำหรับเด็กเยาวชนในสถานศึกษาเอกชนต่อไปในอนาคต เพราะเด็กและเยาวชน หวังเป็นอย่างยิ่งว่า โรงเรียนเอกชน ในประเทศไทย โดยเฉพาะในจังหวัดอุบล ก็คงได้รับการดูแล เอาใจใส่ส่งเสริมและพัฒนาให้มีศักยภาพให้เป็นอีกทางเลือกหนึ่งของสังคมในการที่จะนำบุตรหลาน เข้ามา ได้รับการพัฒนาด้านการศึกษาได้เล่าเรียนในโรงเรียนเอกชน ที่มีคุณภาพ ไม่ต่างจากโรงเรียนของ รัฐบาล โครงการบรรเทา ภาระค่าใช้จ่ายทางการศึกษา ในนามของ ผู้บริหารคณะครูและบุคลากรโรงเรียนเอกชนจังหวัดอุบลราชธานี ขอกราบพระคุณขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งครับสวัสดีครับ